เงินที่ดีคือเงินที่ไม่ต้องลงทุนรับสมัครเอเจนต์ไม่โกง 100% สนใจสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ สื่อสเปนที่ข่าวโรนัลโดอยากย้ายช็อกวงการย้ายซบจริงฮือฮาแน่ มุนโดดาปอร์ติโวนะครับสื่อของแคว้นกาลาตาลุญญาระบุคริสเตียโนโรนัลโดอยากย้ายซบบาร์เซโลนาหลังจากไม่มีความสุขกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแถมขั้นถึงบอกว่าเคราร์ด ปิเก้ช่วยไปคุยกับชาบี้เฮนเดสอีกด้วยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับดาวเตะคนดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกต้องการย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาตามการรายงานของมุนโดดาปอร์ติโวสื่อชื่อก้องของแคว้นกาลาตาลุญญา แข้งชาวโปรตุเกสนะครับเพิ่งย้ายจากยูเวนตุสกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยสัญญาที่มีระยะเวลา2ปีบวกกับออปชั่นที่จะขยายสัญญาข้อตกลงเพิ่มไปอีก1ปีแต่หลายอย่างมันก็ไม่ได้สวยหรูเหมือนที่คนคาดหวังกันเอาไว้โดยเฉพาะการที่ไปแสดงมีฟอร์มโดยรวมอันน่าผิดหวังจนไม่ได้อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์ลีกทั้งที่โรนัลโดยังทำประตูได้ในระดับหนึ่งทั้งนี้นะครับมุนโดเดปาติโบบอกว่าเรื่องดังกล่าวทำให้โรนัลโดไม่มีความสุขกับการเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้วแถมยังไม่เชื่อใจแนวทางการทำทีมของราล์ฟ รังนิกเท่าไหร่เช่นเดียวกันซึ่งมันก็ทำให้ตอนนี้โรนัลโดต้องการที่จะไปซบบาร์เซโลนาโดยเขาเชื่อว่ายักษ์ใหญ่แห่งถิ่นคัมป์นูกำลังต้องการนักเตะที่ปิดสกอร์ได้อย่างเฉียบคมและได้อย่างยอดเยี่ยมและเขาก็ถึงขั้นขอให้เคราร์ด ปิเก้อดีตเพื่อนร่วมทีมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วยไปคุยกับชาบี้เฮอร์นันเดสเทรนเนอร์ของอาซูโกรานาเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปได้ที่จะทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นโดยสื่อชื่อดังของแก๊งกาลาตาลุญญาเสริมว่าปิเก้ไปคุยเรื่องนี้กับชาบี้เฮอร์นันเดสเรียบร้อยแล้วและอดีตมิดฟิลด์คนดังก็ชื่อว่าโรนัลโดน่าจะทำประโยชน์ให้กับทีมได้แต่ก็ขอให้ปิเก้ไปเช็คกับโรนัลโดอีกทีนะครับว่าเขาอยากเล่นในตำแหน่งไหนนอกจากนี้แล้ว ว่ากันว่าปิเก้ยังติดต่อไปหาลีโอเนลเมสซี่เพื่อถามว่าจะขอให้โรนัลโดได้เช่าบ้านของเมสซี่เอาไว้เป็นที่พักได้หรือไม่ถ้าหากดีลนี้เกิดขึ้นอีกด้วยนะครับนอกจากนี้มุนโดดาปอติโบยังบอกอีกว่าจอร์จเมนเดสเอเย่นต์คู่ใจของโรนัลโดกำลังจะถึงความเป็นไปได้ในดีลนี้กับจอห์นลาปอต้าประธานบาร์เซโลนาเช่นเดียวกันโดยเดิมทีทั้งสองคนก็มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันอยู่แล้วนะฮะโอ้โห นั่งสำรองต่อไปรังนิกเบกแฮนเดอร์สันย้ายทีมในเดือนหน้ายังไม่ให้ย้าย รับรังนิกกุนซือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเหมือนปล่อยตัวดินแฮนเดอร์สันนายทวารมือสองของสโมสรให้ย้ายทีมแบบยืมตัวในตลาดหน้าหนาวเนื่องจากนายใหญ่ชาวเยอรมันต้องการเก็บผู้รักษาประตูเอาไว้ให้ใช้งาน3ราย ในด้านในวัย 24 ปีนะครับถูกคาดหมายกันว่าต้องการย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบชั่วคราวอีกรอบเนื่องจากยังไม่อาจแย่งตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งไปจากดาบิด เดเคอาที่กำลังเล่นในอย่างท็อปฟอร์มได้และทำให้มือกาวทีมชาติอังกฤษได้ลงเฝ้าเสาในซีซั่นนี้แค่ 2 เกมเท่านั้นในบอลถ้วยคาโรครับและถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย ขณะเดียวกันก็มีการลือกันว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสโมสรดังในลีกฮอลแลนด์สนใจยืมตัวเฮนเดอร์สันไปใช้งานเช่นเดียวกับสเปอร์สโมสรร่วมพรีเมียร์ลีกเนื่องจากฮูโกยูริสประตูมือหนึ่งเหลือสัญญากับทีมไก่เดือทองอีกแค่ 6 เดือนและยังไม่ได้ลงน้ำหมึกขยายสัญญาต่อไป ทว่าล่าสุดในวันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับเดลิเมลก็ได้อ้างว่าเฮนเดอร์สันมีอันต้องผิดหวังซะแล้วเนื่องจากผู้จัดการทีมชาวเมืองไส้กรอกราล์ฟ รังนิกไม่ต้องการปล่อยตัวเขาออกจากทีมไปโดยสื่อเจ้าดังกล่าวเปิดเผยว่ารังนิกมีแผนการที่จะเก็บ3ในทวารให้กับทีมต่อไปนะครับและจะเรียกนักเตะมารับฟังคำตัดสินใจของเขาในเร็วๆนี้เนื่องจากเขาต้องการมีผู้รักษาประตูอยู่ภายในสโมสรในคราวเดียวกันถึง3คนตอนนี้เฮนเดอร์สันมีสัญญาเหลืออยู่กับปีศาจแดงจนถึงปี 2025 หลังจากต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปเมื่อปีก่อนซึ่งทำให้เขาได้รับค่าแรงเพิ่มเป็นสัปดาห์ละ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว 5.4 ล้านบาทนะครับ ใครแทนบูโน่ได้เวลาคาวานี่สี่การเปลี่ยนแปลงแมนยูเกมปะทะเบิร์นลี่ สี่ทางเลือกผีรับมือเบิร์นลี่ แผนการเล่นที่ 1ส่งมาติดทันเฟรส การที่เบิร์นลี่เป็นทีมที่เน้นการเล่นด้วยสภาพร่างกายเป็นหลักและมีทีเด็ดเรื่องจังหวะการเล่นลูกตั้งเตะดังนั้นมีความเป็นไปได้ที่ในระยะมาติดจะได้กลับมาทำหน้าที่เป็นกู้หูในแดนกลางของสกอตต์แม็กโทเน่งานนี้การรับเฟสก็คงไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์อะไรมากนักถ้าหากพิจารณาจากผลงานของนักเตะในแมตช์ที่ปะทะกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งดาวเตะทีมชาติบราซิลเล่นเนี่ยผิดหวังมากๆแน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นจะต้องคุมเกมให้ได้ดีกว่าในแมตช์ที่พวกเขาพบกับนอริชซิตี้ซึ่งชนะไป 1-0 และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งเสมอกันไป 1-1 ดังนั้นการส่งมาติดลงเล่นเป็นตัวจริงน่าจะช่วยทำให้ทีมครอบครองเกมได้มากยิ่งขึ้น แผนการเล่นที่ 2 คาวานี่หวนคืนตัวจริง เอดิสันคาวานี่นะครับกลับมาลงสนามพร้อมกับซัดประตูได้ในทันทีและตอนนี้เขาก็ยิงไปแล้ว2ประตูจาก2เกมหลังสุดที่ลงเล่นงานนี้รังนิกอาจจะต้องเลือกปรับแนวรุกด้วยการรับเมสันกินวูด การใช้งานคริสเตียโนโรนัลโดกับคาวานี่ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเพราะกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยสามารถสร้างผลงานชั้นยอดให้กับทีมได้และที่สำคัญเรื่องสปิริตใจสู้ของนักเตะไม่เป็นสองรองใครนอกจากนี้คาวานี่ฟิตสมบูรณ์แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะส่งเจ้าตัวลงสนามเพราะในเกมพบกับเบอร์ลี่ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะได้สร้างความปั่นป่วนให้แก่เกมรับของคู่แข่งเนื่องจากจะต้องพะวงกับการปะทะกับเฮียโดและต้องระวังเอลมาทาดออีกด้วย แผนการเล่นที่ 3 ซันโชโลดแล่นแทนแรดฟอร์ด อีกคนหนึ่งที่รังนิกอาจจะตัดสินใจ drop ก็คือมาคัสแรดฟอร์ดโดยเห็นได้ชัดเจนว่าดาวยิงทีมชาติอังกฤษไม่เหมาะกับการรับบทบาทในการเล่นในลีกแมตช์ที่เสมอกับนิวคาสเซิล งานนี้ในการใช้งานจาดานซันโชน่าจะเหมาะสมมากกว่าโดยปีกเลือกผู้ดีแสดงเห็นเลยว่าฟอร์มการเล่นของเขาเจิดฉายเมื่อถูกส่งลงสนามในช่วงครึ่งหลังเกมพบกับสาลิกาดงซึ่งช่วยทีมเล่นเกมรุกที่หวือหวามากขึ้นนะครับสำหรับกุนซือมากประสบการณ์ชาวเยอรมันจำเป็นจะต้องใช้งานซันโชเพื่อทำหน้าที่เป็นตัวสร้างสรรค์เกมเนื่องจากบรูโน่ เฟอร์นันด์สเพลย์เมเกอร์ประจำทีมติดโทษแบนในแมตช์นี้ แผนการเล่นสุดท้ายคลาดบรูโน่เป็นโอกาสของฟานเดอร์เบก ถือว่าเป็นข่าวร้ายนะฮะสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริงเมื่อพวกเขาหมดสิทธิ์ใช้งานบรูโน่ เฟอร์นันด์สในแมตช์นี้ หลังจากที่เขาสะสมใบเหลืองครบ5ใบในฤดูกาลนี้นะครับงานนี้คำถามที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากจะรู้ก็คือใครจะลงมาทำหน้าที่แทนจอมทัพทีมชาติโปรตุเกสซึ่งมองไปที่ซุ้มม้านั่งสำรองแล้วแทบก็ไม่มีแข้งคนไหนเลยที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับบรูโน่ได้เลยนะครับ ส่วนพอจะฝากความหวังได้อาจจะเป็นดานนี่ฟานเดเบกกองกลางเจ้าของค่าตัว35ล้านปอนด์ราว 1,540 ล้านบาทซึ่งสามารถลงเล่นในบทบาทตัวรุกตามแบบฉบับของรังนิกได้และที่สำคัญการได้ซันโชมาเล่นเป็นคู่หูระบบ 4-2-2-2 ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะช่วยดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของดาวเตะเลือดฮอลแลนด์ออกมาฉะนั้นนี่เป็นโอกาสของเขาในการสร้างสรรค์ผลงานให้ชนะใจนายใหญ่เลือดดอยส์นะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่30 ธันวาคม